กราบสวัสดีนะครับผมอยู่ผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยเนาะแล้วก็จะมีผู้ชมท่านหนึ่งแหละที่มาขอให้เราแบบวัดเสียงความดังของท่อที่เราไปเปลี่ยนมาว่าประมาณกี่เดซิเบลเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็อยากทราบเหมือนกันว่ามันดังกี่เดซิเบลแต่ผมไม่ได้ไปขอที่ตตลอหรืออะไรครับผมเป็นการโหลดแอปเนี่ยครับมาดูใกล้ๆครับผมเป็นโหลดแอปใช้ตัวนี้นะครับมันมันน่าจะใกล้เคียงกันเนาะ แล้วผมจะวัดเสียงจากไอ ของท่านเอมด้วยก็ของผมแล้วก็ของ cbr หกห้าศูนย์ อาร์ ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองวัดเสียงเดซิเบลเนี่ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจาก คันนี้ก่อนดีกว่าเอเอ Rebel ห้าร้อยตัวนี้ตัวนี้เป็น เอส ซี ท่อทรงกระป๋องนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวขอยืม พี่เล็กครับผมขอยืมสตาร์ทหน่อยได้ไหมพี่
ได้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 
เป็นไอเดียที่ดีเลยครับที่มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งที่ขอมาว่าอยากทราบความดังว่าจะเข้าเข้าเข้าที่ด่านจะจะรอดหรือเปล่า แต่ผมว่าของพี่เล็กเนี่ยน่าจะไม่รอดนะ <laughs> มันมันกี่เท่าไหร่พี่ไม่เกินเท่าไหร่นะไม่เกินกี่เดซิเบลนะครับเก้าสิบห้าหรือเปล่า
ไม่น่ารอด เก้า เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้านะครับเนาะ
รอบไม่เกินสี่พันรอบอ่ะ
โอ้ที่ที่รอบไม่เกินสี่พันรอบ
ใช่รอบที่สี่พันรอบ
พี่พี่เล็กเคยโดนไหม
ไม่เคยเรียก
ไม่เคยเรียกเลยใช่ไหมครับโอเค
มากดกดบ้างเป็นกดกดบ้าง
สตาร์ทได้เลยใช่ไหมพี่
กดบ้างบ้างครับ
ยังไม่ว่างเหรอ
กดต่อตาเลยตาเลย ตาเราปัดเลย
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เอาไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม ไม่ได้เวลาแกจอดแกจะเข้าเกียร์ไปครับไม่ให้มันรถไหลใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเคเดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวมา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 วัดเสียงกันครับ หกสิบเซนใช่ไหมครับพี่ อ่ะแป๊บหนึ่งนะ หกสิบเซนก็อยู่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมเข้าแอปอ่าประมาณนี้
ไปไปอีกไปอีกหกสิบเส้นไปอีก
แล้วลงเรียนรอบลงเรียนครับ
ประมาณนี้
มันใกล้เกิน
ไปเบิ้ลหน่อยนะ
ห้าสิบนี่หกสิบเซนอยู่ประมาณนี้
ต้องสี่พันรอบ
นี่เดี๋ยวให้พี่เล็กเบิ้ลให้ฟังหน่อยครับ ประมาณสี่พัน ผมว่าตัวนี้มันมันมันไม่เกินนะ
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินงี้ไม่เกินหรอก
ยังไงถึงจะเกินครับพี่
ก็คือเต็มที่ก็ไม่เกินตอนนี้ไม่เกินแล้ว
ตัวนี้มันไม่เกินใช่ไหมเคยวัดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เกิน ก็เมื่อกี้วัดไม่ไม่ถึงเก้าห้าป่ะ
ไม่แค่แปดสิบเก้าเองอะ
ไม่เกินไม่เกินงั้นไม่เกินไม่โดน
ไม่เกินเนาะ
จริงวัดแล้วว่ามันต้องดูเสียงภายนอกด้วย มันต้องเงียบ
อ๋อ
ถ้าอยู่ประมาณนี้อย่างนี้ไม่เกินแน่นอน
โอเคครับเดี๋ยวขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวไปมาฟังเสียงของท่านอิมดีกว่า มาวัดเสียงกัน โอเค นี่มาฟังของเสียงของท่านเอ็มนะครับ
ไปเบิ้ลหน่อย
อ่ะเดินเบาก่อนเนาะ
ไม่เกินอ่ะไม่เกินห้าสิบ
เดินเบานี่ก็แปดสิบกว่าแล้ว
อย่าว่า
เดี๋ยวเข้าอีกแอปหนึ่ง เดี๋ยวลองก่อนก็ได้เอง
ไม่เกินหรอก
ไม่เกิน
ไม่เกินเลยแอปไม่
แล้ว สรุปครับคือแอปใช้ไม่ได้ครับ
มันอยู่อยู่ที่
เพราะว่าไม่เกินเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาที่วัดรอบจากไอ้ตอละอดีกว่านะ แต่คลิปนี้ไม่เอาลงครับ